ส่วนนมหนูน้ำมัน ตัวใหญ่เนี่ย ที่ผมเซ็ตแล้วก็ ซึ่งเราก็ต้องลองจับไล่ดูแต่ละ step แต่ละ step ไป ไม่ต่ำกว่านี้ไม่สูงกว่านี้นะ เอาไปติดตั้งแทนตัวเดิมที่อยู่ในตัว คาบูที่เราซื้อมาได้เลย ส่วนคาบูเอ็นโปนี่ก็ต้องเลือกซื้อคาบูที่ เกรดดีๆหน่อยนะฮะไอเกรดราคาสามสี่ร้อยนี่อย่าไปอย่าไปแตะต้องกันเลยฮะ ต้องถาม พี่ช่างด้วยว่าจูนง่ายไหม เพราะมันจะมีคาบูที่จูนง่ายจูนยากฮะราคา ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับราคาด้วย แต่หากหาซื้อไม่ได้ก็ติดต่อทางเราได้ครับเรามี คาบูเอ็นโป มีจำหน่ายไว้ที่ร้านเรา หรือจะให้เราเซ็ตเซ็ตให้จากที่บ้านเลยก็ได้นะ ให้เราทำการเซ็ตประกอบให้เสร็จแล้วก็ส่งส่งไปเพื่อนๆก็มีหน้าที่ติดตั้งติดตั้งเอง มีหน้าที่จับยัดมีหน้าที่แค่แปลง ปากคาบู แล้วก็แปลงสายเร่ง สายเร่งก็ใช้ตัวเดิมได้นะมาเจียแต่งนิดนึง